เรื่องเล่าสยองขวัญ บ้านผีปอบ ตอนที่2เงาลึกลับในราตรี หลังจากคืนก่อนที่ลำไยได้ยินเสียงกระซิบลึกลับหญิงสาวก็อดคิดถึงมันไม่ได้แม้จะพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงเสียงลมแต่ลึกๆแล้วเธอรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ คืนนั้นเอง แกรกแกรกเสียงบางอย่างดังขึ้นนอกหน้าต่างของเธอเป็นเสียงของบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนที่ไปมาอยู่ในความมืด เธอเดินไปเปิดม่านและแทบหยุดหายใจ เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์ยืนอยู่หน้าบ้าน มันไม่ได้ขยับแต่มองมาทางเธอด้วยสายตาแดงก่ำเหมือนกำลังเฝ้าดูอยู่ พร้อมกับรอยยิ้มที่สยดสยอง หัวใจของลำไยเต้นแรงตัวและมือของเธอสั่นระรัวขณะพยายามเพ่งมองให้ชัดขึ้น แต่ทันใดนั้นเงานั้นก็เคลื่อนที่เร็วผิดธรรมชาติแล้วหายลับไปในเงามืด รุ่งเช้าลำไยรีบไปหาลุงพลชายสูงวัยที่รู้เรื่องราวลึกลับของหมู่บ้านนางคอยแห่งนี้มากที่สุด ลุงพลแถวบ้านยายสายมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าคะ ลุงพลมองเธอด้วยสายตาลึกซึ้งก่อนจะถอนหายใจ หนูลำไยอย่าไปยุ่งกับบ้านนั้นเด็ดขาด ลุงพลพูด ทำไมล่ะคะ ลำไยถามด้วยความสงสัย ยายสาย ไม่ใช่คนธรรมดา ลุงพลก้มหน้ากระซิบเบาๆ เคยมีคนเข้าไปใกล้บ้านนั้น แล้วหายตัวไป แล้วไม่มีใครแจ้งตำรวจเหรอคะ ลำไยถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่มีใครกล้าแจ้งความหรอก ลุงพลตอบเสียงเครือ คนที่หายไป มีบางคนกลับมา แต่มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว น้ำเสียงลุงพลแฝงด้วยความหวานดกลัว ลำไยขมวดคิ้วแล้วถามขึ้น หมายความว่ายังไงคะ ลุงพลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆ พวกเขากลับมา แต่พวกเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป กดติดตามช่องไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป